ดูเข้าไปดูผังลูกทีม
เดี๋ยวส่งให้หนูด้วยนะเดี๋ยวหนูจะไปเรียน
อ่าอ่าทีนี้เข้าไปที่ ข้อมูลข้อมูลส่วนตัวเอ้ยข้อมูลผังทีมงาน
นี่เหรอ
ข้อมูลผังทีมงานเออเห็นไหมแล้วก็แถบเนี่ยเออ เนี่ยเราจะไล่ดูได้หมดเลยคนที่อยู่ใต้สายงานเราอ่ะ
อืม
อ่า
น้องพลอยเข้าเป็นยังลูก
กด อ่ากดดูได้ทางซ้ายขวา
เข้า
คนนี้เหรอ
อ่ากดอ่า
ใครได้เข้าเวิร์กช็อปตาได้พูดเข้าไหม
เข้ารหัส
หนูเข้าได้แค่แป๊บเดียว
เนี่ยหนูก็จะขยายดูได้หมดเลยเห็นไหม
เข้าไป Google หรอก
เข้าได้ยินอะไรนะหกวายหกวายอะไร
อันนี้ของใครก็ไม่รู้อ่ะ ของเชียร์เหรอ
อะไรนะวายวายไอจอยหรือวายอะไรสักอย่าง
ของใครก็ไม่รู้ก็มีแต่ทีมหนูอะจะมาของใครล่ะ
วายบิสเนสวาย
ใช
หก่วายอ่ะ
อันนี้
ไปตามไอแชร์เราล่ะ
มีชื่อใช่ไหมนะชื่ออะไร
ชื่อนี่
ในใน
ชื่อนี่
ในไอแชร์เนี่ยหกวายอ่ะ
ถ้าตรงนี้เห็นไม่ชัดเนี่ย
วิทย์อะเข้าใจมากน้อยขนาดไหนในหกวายนี้
อันนี้ของของ
เอ่อไม่งั้น
เข้าใจไหม
ไม่งั้นหนูต้องจดรหัสแล้วก็เขียนเขียนเองว่าคนนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรหนูจะได้จำได้
คำว่า why business วิทย์เข้าใจไหม เข้าใจว่ายังไง ไหนลองพูดให้พี่ติ๋งฟัง
แต่ละคนที่หนูเอามาสมัครอะ
Successmore หนูพิมพ์
ไม่ผิดไม่ถูกวิทย์
ทำไมมา
Successmore
ไม่ผิดไม่ถูก
กี่คนนะเยอะแยะ
ตัว S ตัว S ตัว S ตัว S
จัน เทีย เสียรหัสอะไร
อ่ะในใน
เชียร์
why business
เสียเสีย
วันนี้ why business เวลาเราไปคุยกับคน
เอ็กเมื่อกี้ไหม
เอ็กบนเลยอ่ะ
เราขายแนวคิดขาย mindset ที่
ภาษาอังกฤษก็ได้ใช่ไหม
เนี่ย
งาน
คนนี้ไหม
ไม่ต้อง
Successmore น่ะ
เอ็กอะ
คุยอะไรมาก
แล้วกัน
เสียอันนี้ไหม
ทำไมต้องทำธุรกิจ
อันอ่ะ พี่พี่ติ้งน้องน้องซาลี่อยู่บนเชียร์ใช่ไหมที่ปิดเอกอะเนาะ
พี่ ถูก
นะ
ใช่
อันนี้
Successmore เลย
ทำไมต้องทำธุรกิจพี่
ใช่ไหม
เออ
ปัจจุบันเห็นไหมโลกอะถ้าวันนี้
เราจะได้เข้าไปดูใต้ผังของหนู
อืม
ถามว่าพี่จะทำธุรกิจอะไรสักอย่าง
แต่ว่าเดี๋ยว ก็คือเวลาดูผังอะหนูก็เข้ามาตรงนี้แหละ
S U C C S
วิทย์ว่าลงทุนสูงไหม
เข้าเข้ามาที่ข้อมูลผังทีมงานเนี่ย
ทำธุรกิจ
ค่ะ
ก็ไล่ไล่ดูเป็นคนๆไปแต่ทีนี้ถ้า
คิดว่าถ้าเกิดว่าสมมติตาอยากทำ
C
ถ้าหนูไม่รู้
ธุรกิจตาอยาก
E S S
ชื่อไม่รู้แต่ละคนอ่ะ
ทำอะไร
C
หนูต้องเขียนเขียนไว้
แล้วก็ E S S
อื
ว่าอันนี้เป็นรหัสหนู
ม
ขายเสื้อผ้า
ใช่ไหมแล้วอันนี้
ค่ะ
เออ Successmore
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
คิดว่าหนูลงทุนเท่าไหร่
เลย นะ
อืมสมมติ
เขียนเลข
แล้ว
อันนี้
รหัส
มันจะขึ้นอย่างนี้
อันนี้เอกใช่ไหมสีเหลืองเนี่ย
ถ้า ถ้าเรท
อืมสีส้มเป็น X
เรทประมาณห้า
อ๋อแล้ว
สีน้ำ
ร้อยหรือพัน
อันนี้อันนี้สี
สีน้ำเงิน สีเขียวเป็นซุป
พันเสื้อผ้าใช่ไหมคือต้องขึ้น
อ๋ออันนี้ของน้อง
เป็นหมื่นขึ้นไปแต่ถ้าเป็นพันก็แสนขึ้นไป
แล้วข้างบนนี่คือว่า
อืม
อันนี้คือของหนูใช่ไหม
กำไรใช่ไหมพูดถึงกำไร
คือเรทเรทที่
อันนี้ของหนูเนี่ยของหนู
ของ
เราซื้อ
รหัส
เชียร์
ลง
หนู
เหรอ
ลงทุนซื้อ
ลงทุนลงทุน
อันเนี้ยรหัสหนูนะเนี่ย
ของมาสต็อก
ใช่ ของหนู
ไว้อืม
อ๋ออืม
อันนี้รหัสหนู
ขายก็ประมาณแสนขึ้นไปแต่ว่าถ้าได้กำไรมันก็กำไรเกินแสนอยู่แล้วอืม
เออเนี่ยลงเข้าไปตรงนี้
เอ้ย
นะเห็น
เออ
อันนี้คือว่า
ปะถ้าวันนี้หนู
เข้าไป
คนที่ปิดตำแหน่งแล้วเนาะ
เอาไปคุยกับเขาได้เลย
หรือว่า
ทุกคนที่สมัคร
ธุรกิจตอนนี้น่าลงทุนไหมคิดว่า
แล้วก็
ทุกคนที่สมัคร
ธุรกิจใน
หนูก็ใส่รหัส
ต่อจาก
ตอนนี้
ของหน
เราทั้งหมดก็จะอยู่
ยุคโควิดเนี่
ู
ในผังทั้งหมด
ยใครคิดว่าน่าลงทุน
ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็น member เฉย
ใส่รหัสของ
ไม่
ๆเหมือนยังไม่ได้
หนู
มันไม่น่าลงทุนเลยเพราะอะไรหนึ่งมีความเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยง
ยังไม่ได้ซื้อกินซื้อใช้หรือว่ายังอ่าอันนี้ก็มีร้อยยี่สิบห้าคะแนนแต่เขายังไม่ครบซุป
สอง เงินน้อย
ถ้าซุปเจ็ดร้อยห้าสิบก็
อืม
เงินน้อย
จะเป็นสีเขียวถ้า
บางที
X สามพันก็จะเป็นสีส้ม
ลงทุนแล้วก็ไม่รู้ทำเลได้หรือเปล่า
อ๋อ
อืม
ข้างบนนะลูกเสร็จแล้ว
หรือไม่รู้ว่าจะขายได้ไหมอ่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
พอเข้าใจไหม
บางทีก็เอาของสต็อกไว้แล้ว
เข้าใจ
เออทีนี้หนูก็ต้องไปเขียนว่า
ขายออกหรือเปล่าก็ไม่รู้
น่ะ
อ่า
เออเออใส่ข้าง
อันนี้
รหัสตัวเนี้ย
บน
เขาถามว่าทำไมเราต้องทำธุรกิจ
ถ้าหนูจำชื่อไม่ได้หนูก็ถามพี่ติ๋งว่าเลขอันเนี้ยชื่ออะไรชื่ออะไรแล้วหนูก็เขียนไว้
พี่แล้วยุคโควิดนี้มันมีธุรกิจ
ค่ะ
โอเคไหม
อะไรน่าลงทุนเพราะ
ได้ได้
จ้ะ
ลงทุนก็สูงความ
จ้ะ